ยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมคุ้มค่าไหมแล้วทำไมถึงตัดสินใจครับพี่
หลังจากที่เราเลือกดูมาหลายเจ้า พอเรามาเจอ Comsys เราก็มองว่าเป็นบริษัทซึ่งมีเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ก็ดี ความปลอดภัยก็ดี ด้านการบริการดีกว่าเจ้าอื่นก็คือมีการให้บริการผ่านมือถือหรือว่า iPad อยู่แต่ในบ้านเนี่ยสามารถมอนิเตอร์ดูได้ว่าช่างนี้ติดตั้งเป็นยังไง ไม่ต้องออกนอกบ้านไปตากแดดดู ไลน์ แอปพลิเคชัน ติดต่อสื่อสารในการบำรุงรักษาอะไรต่างๆนี่ก็เป็นระบบในเรื่องของความปลอดภัยที่เราใช้เทคโนโลยีไมโครอินเวอร์เตอร์ดูได้ว่าการผลิตไฟในแต่ละแผงเป็นยังไงบ้าง การรับประกันที่เราเปรียบเทียบมาหลาย ๆ เจ้า Comsys Solar เนี่ยรับประกันมากสุด เราลงทุนครั้งเดียวก็สบายใจไม่ต้องกลัวเรื่องค่าส่งค่าซ่อม
ยังรู้สึกเหมือนเดิมไหม
ยังเหมือนเดิมเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาดที่เลือก Comsys Solar อุปกรณ์ที่ใช้มาก็ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย อันนี้ครับถือว่าเป็น service ที่ประทับใจมาก